สวัสดีค่ะ พ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณพ่องามชมชื่นค่ะ พ่อจะทำอะไรคะ
เต่าหวงกระตาเนาะ
เอารองวงตะกร้าค่ะ อันนี้คุณพ่อทำเรียบร้อยแล้วค่ะเจ็ดใบค่ะ เสียบเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องเนี่ยงามงามนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังเหลาอยู่ค่ะ
ได้ขึ้นน้ำกับหวงกระตากันดี ขายไปเลยเหรอ
สวยนะพ่อเนาะ
อืม
ถ้าหวงบดีก็ขึ้นน้ำ
หวงบ่ดีขึ้นน้ำบ่งาม
ย่านเพ่นตีตี
อืม เฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่ยันมา
เพิ่นมักได้พ่อ เพิ่นเห็นว่าเอาก้านตาลเฮ็ดให้เพิ่นสะอ่อน เพิ่นสะอ่อนเด้ นี่ค่ะ พ่อกำลังเหลาด้วยค่ะพี่น้อง เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้า ตอนนี้กำลังเหลาหวงกำลังจะเสียบหวงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เมื่อนี้เราเหลาได้เราเสียบได้ตั้งเจ็ดใบค่ะพี่น้องเนี่ย ตั้งเรียงกันสายไล่อยู่เนี่ย เจ็ดใบ มีแต่ใบสวยๆค่ะ สวยเลิศเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราดูพ่อเสียบหวงด้วยค่ะ
แล้วตายไว้เนาะ
ไทยด้วยไทยเหล่าป้อม
บ่ทันได้เสียบอะ
ปาดอันนี้แห้งงามนะพ่อเนาะเนาะ
งานเนาะ
งามมาแขนอันตั้นอยู่ ปาดเราได้ดีแท้ๆเด้อค่ะ เราห่วงตะกร้างวดเนี่ย เพราะว่าเพราะว่าตั้งใจแล้วว่าบ่ต้องเราออกหลาย มันที่น้อย <laughs> มีประสบการณ์แล้ว ก็เลยจงไว้หลายก็เลยเก็บกำเต็มไม้เต็มมือค่ะพี่น้อง
ได้ว่าน้อยเลย กำตินมือปึ๊บ
กำเต็มไม้เต็มมือ
มันน้อยแล้วมันหลมมือเลย
เนอะ
กำโบดี เอาใหญ่ที่ดี
เออ จังสี่ละพ่อกำเต็มไม้เต็มมือ
ตายนี่
เสียบลงไว้ปะเนี่ย ปั๊บ สวยเลิศป๊าดงามนะพ่อเนาะ งาม
ใหญ่โพดสิ
บ่มันงาม
งามละ
เขาชอบห่วงตะกร้าที่ใหญ่ๆอ่ะ ถ้าห่วงน้อยๆมันบ่งามเด้อพ่อกำเรามันบ่เต็มมือ
เขียนเนี่ยมัก ได้หองใหญ่ ว่าดี กำ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ก็ภูมิพันธ์ก็ถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าค่ะ การจักสานตะกร้า อันนี้ก็อีกสองอันด้วยค่ะพี่น้องเอาไปตั้งเฮียงกันด้วยก่อน นี่เพิ่นที่วัด เขาจะวัด
ไปไว้นะครับ
วัดแบบว่า นี่ค่ะ เอานี่ลงไปว่าขนาดใด นี่ค่ะ สวย สวยงามมากเลยค่ะ ฝีมือคุณพ่องามชมชื่น เสียบแล้วแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็มัดห่วง มัดห่วงขั้นตอนสุดท้ายก็ทาสีค่ะพี่น้อง ก็แล้วแล้วละตะกร้าชุดเนี่ย อีกจาก มือสองมือ พูดแล้ว พรุ่งนี้พ่อก็ไม่ว่างแล้วค่ะ ไปหาหมอ
เออ
พรุ่งนี้เราจะไปหาหมอกัน
โอ้ย
อะไรนะพ่อ
ปวดขาปวดแล้ว
โอ้ก็พ่อไม่หยุดพักเลยอ่ะวันเนี้ย
ไม่ได้พักแล้ว
บอกให้พักก็ไม่พักเนาะ
อยากเลี้ยวอยากได้
พ่อถ้าพ่อเสียบห่วงนี่แล้วพ่อหยุดเลย ไม่ต้องทำแล้ว คนอะไรจะทำงานทั้งวันไม่มีเวลาพักเลย ต้องไปเอนหลังต้องไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอริยบท บ้าง นั่งอยู่ตั้งแต่เช้าเย็นๆมันก็ปวดเอวสิพ่อ
อืม
เออ มันต้องพัก รู้อยู่ว่าพ่ออยากเสร็จอยากแล้วนะแต่ว่าพ่อก็ต้องพัก เพราะว่าไม่มีใครมาบังคับเราทำงานหรอกเราทำของเราเอง โอ้แหลมดีแท้นะ ก็เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นค่ะพี่น้อง การจักสานตะกร้า
มีคนเบิ่งบ่
มีค่ะ มีเยอะเลยเดี๋ยวหนูให้พ่อดูนะคะ เอฟ ซี เข้ามาติดตามมาชื่นชมมาให้กำลังใจคุณพ่อ เยอะค่ะเมื่อเช้านี้ก็เยอะ คนเข้ามาติดตามมาให้กำลังใจคุณพ่อ เราใช้เวลาโดนนะค่ะพี่น้องเนี่ย ส่วนเราจะได้เลี้ยง
มันแข็ง
ได้หลายมันนะ
ตาลแห้งดี มันจะบ่แห้งไม่ตากแดด
บ่ว่าเราแดดร้อนปะเนี่ย
<laughs>
ตากยังก็แห้งเบิดละ
แต่คนก็จะตายแล้วที
เออแต่ตากขนก็ที่แห้งได้เนี่ย ร้อนโพดเว้ย ร้อนหลายพี่น้อง อยู่ชัยภูมิอยู่กับหม้องอื่นคือที่ร้อนคือกันอยู่ค่ะ
คนตากก็ตายแล้ว บ่นี่ก็ห่ม
ตายอย่างเดียวพ่อ
แห้งแค่เด้ละ
สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะของคุณพ่องามชมชื่น การจักสานตะกร้าขั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเสียบหวงค่ะพี่น้อง หลายขั้นตอนทั่วจีแล้ว
เสียบลงดูมัน
มาบัดเนี่ย
เสียบได้บ่
ลองเสียบเบิ่งดู
ให้กันได้บ่ได้บ่มาแทกเลยแต่
ก่อนเสียบต้องถู
เทียเดียวเลย
ก่อนเสียบถูก่อนเด้อค่ะเอาไข่ถูก่อน ถูให้มันลื่น จะได้เสียบง่ายๆค่ะ
ถูคนนี้ยังเสียบยากเนาะ ไม่อยากเข้าอยู่
เนาะ
พืช ใหญ่
หืม
เลือดใหญ่ ไม่เฮ็ดคือเก่าเนาะ เอ้ยขี้ข้านเสียบหมุมเนี่ย เฮ็ดให้มันใหญ่เราเต็มรถ เล็กน้อยแล้วมันโกนหมุม ข้านหาเสียม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องนับก่อนแล้วพ่อ
แล้วเกินกันนะ
นับจาก นับจากอันนั้นดิพ่อ
แจกหมุม
นับจากมุมเอาเอาพี่น้อง เอาไม้เสียบน้ำร่องก่อนเด้อค่ะ นี่ เอาไม้เสียบน้ำร่องเข้าไปตะก้อนมันก็ยี่เสียบง่าย
นี่ หนึ่งสองสาม
นับก่อนเด้อค่ะพี่น้องนับก่อน นับแล้วก็ค่อยเสียบ
นับมันก็สิเกิงกันหรือ
ได้ นับตะก่อนมันก็ยี่เกิงกันท่านพอว่า
โตกันทั่วกันด้วย เหยียบเขาเนาะเพื่อนดีเพื่อนดี เพื่อนใหญ่ก็ เออ
พ่อก็คือว่าเอาใหญ่ๆมันค่อยเต็มค่อยบ่ได้เสียบแสม
ก็ ว่าเฮ็ดใหญ่ละหนึ่ง
เออจะไปเหลามันออกให้นาง
อันนี้เสียบยากเนาะ
ปุ่นน่ะ
นี่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่
เสียบลงไปเลิกปะนั่นทีพ่อ
ฮะ
เสียบไปเลิกปะนั่นที
ก็แล้ว เลย
ป๊า
เอานี่เหงาก็เท่าไหร่ก็ไปเท่านั้นหรอ
บ่ยันตอกหักเลยพ่อ
ว่า เก่าทิมเนอะ
แหน่ พอแล้ว ปาด
จับอยู่ก็หวัง
มันหลุดมือด้วยพ่อ <laughs> ขออภัยด้วยค่ะพี่น้องโทรศัพท์หลุดมือครูพัน ครูพันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องใส่ค่ะ ตกใจหมดเลย ข้าแต่ตั้งใจเบิ้งพ่อ
ตั้งใจจังเลยจังวางทิ้ง
ตั้งใจมือก็หลุดแล้วพ่อ <laughs> ขออภัยนะคะ <laughs> โอ้ โอ้
งานที่เทียบบ่ลงเว้ย
ใส่แหลงหลายนะพ่อเนาะ
ให้แรงเนี่ย
สวยงามค่ะ
แรงตะลิดบ่แรงบ่อยู่
ฮะ
แรงตะลิดบ่อยู่
แหลงตะลิดบ่อยู่
นั่นน่ะ
นั่นน่ะ สวย
อืม ได้แล้วอ๋อ
โอ้สวยงามมากเลยค่ะชูค่ะเฮ็ดยังอีกวะเนี่ย ดัดห่วงดิ
อืม
เอาปาดสวย สวยแล้วค่ะ
นี่คงดีแท้เปี้ยงเป็น
สวย
เสียบหลุดแล้วเนี่ย
ฮะ
เออ เสียบสิมองตัว มองจอด
ไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวก็ซ่อมเอาเนาะ
เดี๋ยวไหวมัดอยู่
เออเอาไว้มัดอยู่แล้วละ
ไหวมัดหบไว้
อืม เอามาชู ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะเสร็จแล้วค่ะคุณพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดี